สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยไทยนิยมคามสวยค่ะ วัดนี้เป็นวัดที่สี่นะคะ วัดป่าสุทธาวาสค่ะ วัดป่าสุทธาวาสนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่สรงน้ำพระ โอ้โห เอาบุญมาฝากนะคะ พระเจจินั่งรวมกันหลายหลายรูปมากเลยนะคะ โอ้วันนี้วันนี้นะคะ คุณแม่ก็พี่หนึ่งพี่หนึ่งท่านประธาน นะคะ ตรงนี้พิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์หลวงปู่ฟั่นนะคะ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์นะคะ หลวงปู่มั่นนะคะหลวงปู่มั่นนะคะ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะคะ ผู้คนหลากหลายนะคะ มาสรงน้ำพระนะคะ อ่า งานแห่สงกรานต์เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมีรถขบวนแห่สงกรานต์นะคะ ขบวนแห่สงกรานต์เมื่อวานผ่านมาแล้วนี่โบสถ์นะคะ อ่า คุณซันก็บวชวัดนี้นะวัดป่าสุทธาวาสนะคะ มาบวชวัดนี้นะคะ เป็นวัดใหญ่นะคะวัดพระอาจารย์มั่นนะหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่มั่นภูริ ทัตเตรนะคะ หลวงปู่มั่นนะคะ ท่านประธานสวัสดีค่ะ หนูไปรัดอยู่วัดพุ่นน่ะ หนูไปรัดอยู่วัดสาวๆนั่นเห็นมืดฟ้าลมฝนกับย่านแล้วแตกแตนกันไปเบิด นี่อันนี้พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ นะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ สวยงามมากค่ะ
รถคันแต่งมา
งามงามไปจะไปถ่ายรูปนั้น เลิศเลิศ ค่ะ
ถ้าได้ได้ลูกนะเจ้าได้ได้ได้ลูกหรือบ่
แต่งกายสุภาพนะคะ โอ้โหสวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นประวัตินะคะที่ ประวัติย่อนะคะ องค์หลวงปู่มั่นนะคะ ภูริทัตโตนะคะ เป็นประวัตินะคะ เป็นประวัติ เป็นประวัติของท่านนะแต่คุณแม่พาชมนะคะ คุณแม่พาชมนะคะ วัดป่าสุทธาวาสนะคะ เป็นวัดที่พระเจจินะคะหลวงปู่มั่นนะคะแล้วคุณแม่พา แม่พาเดินชมนะคะ แม่พาเดินชมนะ อันนี้จะเป็นประวัติ ประวัติของท่านนะคะเป็นประวัติของท่านนะคะ อืม วัดนี้คือวัดที่ห้านะคะ ที่คุณแม่มาสรงน้ำพระนะคะ
สา
เจ้าไป ไอ้ไอ้เรื่องเจ้าไปเต้นเอาดิ
ตาก็ลดหดหดดอกไม้ก็ได้
ไปตอนห้าโมงหกโมง
เออ เออ ไปเด้อไปเด้อ
ห้าโมงถึงหก ห้าโมงถึงหกโมงแล้วก็เมื่อ ซีเรียสนำหัวหลาย ตื่นเต้นนี่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ปล่อยเรา ไปหาออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องไปนำเราดอก
สวยงามมากนะคะ เป็นพระเกจิหลายๆรูปนะคะ ที่มาตั้งให้เรา อันนี้พระอะไร หลวงปู่อะไรคะไหนหลวงปู่ หลวงปู่ อ่า แต่ละรูปนะคะ คนคนละวัด นะคะ
ที่เป็นที่ส่ง
ค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนพ่อ น่ารักจังเลยลูก
ขอบคุณครับเลย
ครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ให้ท่าน ได้ชมบุญบารมีของพระเกจินะคะ ที่ท่านเอามาตั้งไว้ให้เราส่งน้ำพระกันนะคะ อันนี้คือหลวงพ่อพระองค์แสน นี่คือหลวงพ่อ อันนี้พระแก้วมรกตนะคะ นี่หลวงพ่อพระองค์แสนนะคะ เนี่ยท่านดูเนาะคุณแม่ก็ มันไม่ได้ติดชื่อไว้นะคะ แต่คนเป็นพระเกจิทั้งอันนี้พระหลวงปู่มั่นค่ะ นี้หลวงปู่อะไรเนาะเนี่ย คนละรูปนะคะ หลวงปู่อะไร เพราะน่าจะติดชื่อหลวงปู่ไว้เนาะ ติดชื่อหลวงปู่ไว้จะได้รู้ว่ามีหลวงปู่อะไรบ้าง อ๋อ
อืม
น้องพน่าจะติดชื่อหลวงปู่ไว้นะ
เนาะ
จะได้รู้ว่าท่านหลวงปู่
เพิ่งอ่านหลวงปู่หลวงปู่แว่นหนึ่ง
อะไรบ้าง โอ้ไม่มีอยู่ตรงนี้ค่ะ
มีอยู่ มี
ยังไง
จ้า
หลวงปู่แว่นอ๋อมีชื่ออยู่
มีมีอยู่จ้า
มีชื่อใช่ไหม
โอ้แต่ว่าไม่เห็น
หลวงปู่อะไรไม่เห็นไหม
ไม่เห็นจ้ะ
มีหลวงปู่อะไรนี่ไม่เห็น นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็คือสงกรานต์ประเพประเพณีที่คุณแม่ไปสองสามวัดข้างนอกเป็นวัดข้างนอก
วัดนี้เยอะ วัด อ่ะพี่แดงบอกเข้าไปทั้งหมดค่ะจะพี่แดงเลย
เป็นวัดข้างนอกไงอันนี้วัดอยู่ในเมืองคนก็จะเยอะค่ะพอ
เออ อืม
วัดอยู่ในเมืองคนก็จะเยอะวัดป่าสุทธาวาสเนี่ยคนก็
<laughs> ปวดขา
อ่า มาเยอะค่ะ โบสถ์นะโบสถ์โบสถ์แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ เมื่อวานมีแห่นะคะมีแห่ วัดป่าท่านก็ไปร่วมขบวนแห่ด้วยนะคะ โอ้โหสวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเอาบุญมาฝากนะคะบุญมาฝาก บุญมาฝาก ท่านใดที่มาเยือนสกลนครต้องมากราบไหว้คารวะนะคะ วัดป่าสุทธาวาสนะคะหลวงปู่มั่นนะคะ หลวงปู่มั่นนะคะ ก็จะมีพระพิพิธภัณฑ์ของท่านนะคะก็จะมีประวัติของท่าน พ่อไปถ่ายลูกๆทางนู้น
พระเจ้ามีกล้องอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรอแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จละ
เจ้ามีกล้อง พี่แดงพอไปถ่ายกับเจ้าเจ้าบอก มีกล้องบอก
เอาบุญมาฝากนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ
แดงไปส่งให้ไปส่ง
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมคามสวยบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญทุกท่านค่ะ เป็นวัดที่ วัดที่สี่ใช่ไหมวัดที่สี่ใช่ไหม วัดที่สี่นะคะวัดป่าสุทธาวาสค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปต่ออีกห้าวัดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ